กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับมาพบกันที่เคยเนาะและสำหรับ channel เพื่อนครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกมน้ำเต้าปูปลานะเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกไทม์กันนิดนึงครับเพื่อนครับในกลุ่มโกไทม์ของเรานะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มเนาะก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นะจะมีการแจ้งเกมครับเพื่อนครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะ pg joker แล้วก็แพมติกค่ายละสี่เกมครับเพื่อนครับผมบอกเสมอเนาะถ้าสมมติว่าไม่มีเกมที่น่าเล่นเนาะสามารถไปเลือกเล่นตามสมาชิกในกลุ่มก็ได้ครับเพื่อนครับผมไม่ได้มาเล่นในรอบโกไทม์นะหรือไปดูในกลุ่มว่าใครมาแตกเกมอะไรมาบ้างหรือว่าเกมไหนมันเกลือเราก็สามารถเลี่ยงได้หรือว่าเราตามได้ครับเพื่อนครับในกลุ่มโกไทม์ก็จะประมาณนี้เนาะโอเคยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะไปกันไปลองกันเลยฮะกับเกมน้ำเต้าปูปลานะไปฮะ อ่ะมาครับเพื่อนครับเอาทุนมาที่สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับเพื่อนครับขอมาเริ่มเล่นที่ bet ห้าเนาะเล่นสักสิบหมุนครับเพื่อนครับ มาลองดูฮะว่าเกมน้ำเต้าปูปลาวันนี้มันจะจ่ายให้เราหรือเปล่าเนาะเออ ก็น้ำเต้าปูปลาเกมนี้เนาะก็ถือว่าเป็นเกมที่รู้สึกว่าจะเข้า free spin ง่ายครับเพื่อนครับ ที่ผมเล่นเล่นมาเนาะเออมาดูฮะว่านี้มันมันจะเข้า free spin ให้เราหรือเปล่าเนาะหรือมันจะแตกนอกมาหรือเปล่าครับเพื่อนครับ มาโอเค combo มาเพื่อนสวยๆยาวๆไปโอ้โห แต่มัน combo เหมือนที่ผมว่านะ combo อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ครับเพื่อนครับ combo เต็มที่สำหรับผมเนาะที่ผมเล่นมาก็น่าจะเป็นแค่สามหมุนครับเพื่อนครับสาม combo แบบคำนวณสามรอบไม่เกินนั้นก็น่าจะหมดแล้วครับเพื่อนครับโอเคเห็นไหมดูหนึ่งนะสองครับเพื่อนครับ สามอ่ะผมว่าได้แค่นี้แหละเออ เต็มที่น่าจะประมาณสามครับเพื่อนครับยังไม่ค่อยเห็นเกินสี่เลยเนาะเออ มาค่อยๆหมุนไปครับเพื่อนครับ โอเค ลองดูเพิ่มดูเนาะสัก bet สิบครับเพื่อนครับ สิบหมุนฮะ เล่นอย่างละสิบหมุนสิบหมุนครับเพื่อนครับ มาถ้ามันดีๆเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มเป็นสักสามสิบหมุนเนาะ ฝูย combo รายนอกแบบ ไม่โอ้ยเข้าฟรีแล้วครับเพื่อนครับหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวครับเพื่อนครับโอ้โห free spin สี่ตัวครับเพื่อนครับอ่ะมาลองดูฮะว่าสี่ตัวนี้มันจะจ่ายให้เราหรือเปล่าครับเพื่อนครับเข้าฟรีมันมาใน bet สิบนะ โอเคถ้าแบบคนเคยเล่นแล้วเนาะมันคำนวณครั้งหนึ่งมันก็เพิ่มหัวใจให้เราเนาะ อ่ะ spin ได้สามตัวก็ได้สามหมุนครับเพื่อนครับแต่มันก็จะเพิ่มเรื่อยๆแต่ของเราได้สี่ตัวเนาะ ก็จะ มีโอกาสหมุนสี่รอบครับเพื่อนครับแต่ถ้ามันคำนวณมามันก็เพิ่มหัวใจมาเรื่อยๆเนาะโอเคมาสวยเพื่อนยาวๆไปโอ้ย combo ไม่สวยเท่าไหร่ครับเพื่อนครับ หมับเข้าไปอ่าพอได้คำนวณรอบหนึ่งก็หัวใจก็เพิ่มกลับมาเนาะ ดูซิว่ามันจะจบที่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับ bet สิบนะ สวยเพื่อนอ่ะกลับมาอีกสี่หมุนครับเพื่อนครับโอ้โหกุ้งไม่ลงมาให้เพื่อนเอ๋ยปะโถ สองร้อยสามสิบห้าบาทแล้วครับเพื่อนครับ มาเพื่อนหัวใจกลับมาเพื่อน สวยไปยาวๆไป ยังเบาเนาะ เออได้กินเบาๆครับเพื่อนครับ ไม่หนักหนาเท่าไหร่เนาะ อ่ะ สามร้อยยี่สิบห้าบาทแล้วครับเพื่อนครับ สวยอ่ะ ถ้าได้ combo คำนวณมาเรื่อยๆแบบนี้ตัวคูณก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเพื่อนครับ ก็ถือว่าเป็นการเก็บตัวคูณได้เนาะถ้าแบบคำนวณมาในตัวคูณสูงๆก็มีโอกาสแตกเหมือนกันครับเพื่อนครับโอเคคูณสิบสองแล้วครับเพื่อนครับ ยังเหลือสี่หมุนฮะ ห้าร้อยสิบหกบาทแล้วครับเพื่อนครับ สวยไอ้แหมว้าวครับเพื่อนครับว้าวอีกแล้วเฮ้ยหมุนสุดท้าย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้แม่งจบว่ะเพื่อนเอ๋ยได้มาห้าร้อยสองบาทครับเพื่อนครับอ่ะ ถือว่าแบบ ไม่ได้แบบ อะไรเลิศเลอ perfect เท่าไหร่เนาะห้าร้อยห้าร้อยบาทเนาะ ใน bet สิบนะ มา สามสิบหมุนครับเพื่อนครับเผื่อมันจะเข้าอีกสักรอบนะจะจะได้รู้กันนะว่ามันจะได้กำไรมากกว่านี้หรือว่าจะได้น้อยกว่านี้ครับเพื่อนครับ มาลองดูฮะ โอเค หมับเข้าไปเพื่อนโอ้โห combo ยังไม่ดีเท่าไหร่จริงๆเลยกับเกมนี้เนาะ แต่ถามว่ามันคำนวณไหมคำนวณอยู่นะเวลาคำนวณก็กินแบบ รวบหน้ากระดานก็เยอะเนาะบ่อยนะ เออ โอ้โหว้าวว้าวเพื่อนเอ๋ยฮัลโหล เอ้ย อ่ะเหลือแปดร้อยห้าสิบสี่บาทแล้วครับเพื่อนครับ มา ดูซิว่ามันจะเข้าอีกสักรอบไหมเนาะ อึช อุ้ยอุ้ยคำนวณมาหน่อยเพื่อน ต่อโอ้โหดูดิ ยังแบบ combo ไม่ดีเท่าไหร่ครับเพื่อนครับ อ่ะ รอลุ้นครับเพื่อนครับว่ามันจะเข้าฟรีแล้วหรือเปล่าครับเพื่อนครับโอ้โห อืม แม่งดูดยับเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆโอ้โห มาเดี๋ยวหมดนี้เดี๋ยวลองเพิ่มดูครับเพื่อนครับ ลองขึ้น bet สูงกว่านี้หน่อยเนาะอ่ะ bet ยี่สิบครับเพื่อนครับลองดูซิว่า bet ยี่สิบมันจะจ่ายให้เราหรือเปล่าครับเพื่อนครับสวยไปดอกแรก โอ้โหกุ้งไม่ลงมาว่ะ อือหือ อือหือกุ้งอีกแล้วกุ้งไม่ลงมาอีกแล้วครับเพื่อนครับ โอ้ย อุ้ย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 แบบพี่หนุ่มครับเพื่อนครับ อุ้ย <laughs> โอเคหมับเข้าไปเพื่อนเออมันต้องคำนวณแบบนี้เพื่อนเอ๋ยโอ้โห ได้ combo แค่สองรอบเองเนาะ อ่ะสวยเพื่อน สามเพื่อนน่าจะหมดแล้วเพื่อนเออเห็นไหมได้ combo เต็มที่สามเนาะมาฮะสามสิบหมุนฮะจัดไป ลองดูฮะ ถ้ามันเข้ามาใน bet ยี่สิบอยากรู้ว่ามันจะ จ่ายหรือเปล่าเนาะเมื่อกี้ bet เท่าไหร่ bet สิบเนาะได้มาห้าร้อยสองบาทครับเพื่อนครับ เดี๋ยวถ้าไม่เข้า bet นี้เดี๋ยวผมก็ถ้ายังมีทุนเนาะผมก็ขอขยับขึ้นอีกครับเพื่อนครับ โหย เออเอาเอาเข้ามาแล้วครับเพื่อนครับสี่ตัวอีกแล้วครับเพื่อนครับโอ้โห มา สี่ตัวแบบนี้อีกแล้วครับเพื่อนครับดูซิว่ามันจะจ่ายเท่าไหร่ครับเพื่อนครับ พอเลยเนาะ หมดจากนี้เนาะครับถ้าดูว่ามันจ่ายหรือไม่จ่ายเดี๋ยวผมก็พอแล้วครับเพื่อนครับ มา โอเค สี่หมุนครับเพื่อนครับลองดูว่ามันจะจบที่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับดอกแรกไปยังคูณน้อยอยู่ครับเพื่อนครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเก็บตัวคูณไปเนาะ สวยเพื่อน ยาวๆไป สวยมา กุ้งช่องหนึ่งเพื่อนปลาก็ได้เออถือว่าลายนอกคำนวณไม่ดีลายในแบบ combo มี combo ก็โอเคนะ ไม่น่าเกลียดครับเพื่อนครับสวยไป เค เป็นกุ้งกับน้ำเต้าครับ สวยเคเพื่อน อย่าซันอย่าซัน เออ กุ้งยาวไป ต่อเนื่องไปเพื่อนอ่าด้านในเกินสามครั้งนะ combo โอ้ยสี่ครั้งห้าครั้งครับเพื่อนครับ เออ แบบนี้ก็โอเคครับเพื่อนครับ ด้านนอกไม่ไม่ combo ด้านในใน free spin combo ดีก็โอเคครับเพื่อนครับ ดีกว่าเยอะเนาะ อ่ะ โอ้ยเป็นชุดครับเพื่อนครับ เจต้องสามเพื่อน ได้มาแปดร้อยเจ็ดสิบสองบาทแล้วครับเพื่อนครับ ยังเหลือสี่หมุนเหมือนเดิมครับ อุ้ยอย่าเพิ่งว่าวเพื่อน อย่าเพิ่งว่าวฮัลโหล เฮ้ยว่าวแล้วครับเพื่อนครับ ชิบหายแล้ว เอ้ย หมดแล้วครับหมุนสุดท้าย เอา comeback กลับมาครับเพื่อนครับ สวยสิครับ สวยสิ แบบนี้สวยฮะหนึ่งหนึ่งแปดแปดครับเพื่อนครับ โอเค มาสี่หมุนฮะ เฮ้ยว้าว เฮ้ยว้าวอีกแล้วครับเพื่อนครับ เฮ้ยว้าวหมุนสุดท้าย อย่าว่าวโอ้โห จบครับเพื่อนครับหนึ่งพันหกสิบห้าบาทฮะ มันแบบเขาเรียกว่าอะไร มันยังว่าวเยอะเนาะ เอาจริง แต่ถามว่ามันได้ไหมก็ยังพอได้นะ ได้กำไรมาเนาะ อย่างที่ผมบอกเสมอครับเพื่อนครับ ได้กำไรแล้วเราก็ไม่เล่นต่อแล้วเนาะ เราไปฝืนต่อก็มีแต่เขาเรียกอะไร มันจะดูดเรากลับนะ เออตะบี้ตะบันเล่นก็ไม่ดีครับเพื่อนครับ ได้กำไรก็พอครับเพื่อนครับ เอาที่พอประมาณเนาะ เราทุนมาที่สี่ร้อยกว่าบาทเอง เราได้มาพันเก้าร้อยห้าสิบหกบาทครับเพื่อนครับ แบบนี้ก็เลิกแล้วเนาะ อ่ะสำหรับกลุ่มโกไทม์เนาะ ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์ คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นะ เออ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ครับเพื่อนครับ ก็จะสามารถแบบไปตามเพื่อนสมาชิกในกลุ่มก็ได้เนาะ หรือว่าไปเล่นในรอบโกไทม์ก็ได้นะเพื่อนนะ อ่ะ ถ้าก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะ และสำหรับ channel เพื่อนครับ ไปละฮะ bye ฮะ